สวัสดีครับ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมประชุมกับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง เพื่อติดตามและประเมินผลโครงการต่างๆของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ได้ดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับระบบไฟฟ้าของประเทศครับ
นายภานุมาศ ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประชุมร่วมกับนายอัคนิทัศน์ บุญโญ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาระบบประเมินผลและบริหารโครงการเงินกู้ สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง
เพื่อหารือและประเมินผลโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเจ้าหน้าที่จากทั้งสองหน่วยงานเข้าร่วมนำเสนอข้อมูล โดยหัวข้อหลักๆการประชุมเป็นการติดตามผลการดำเนินงานและการใช้งบประมาณในโครงการต่างๆของ PEA ที่ได้ดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ส่วนใหญ่เป็นโครงการยกระดับและเพิ่มประสิทธิภาพการจ่ายไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นโครงการขยายกำลังสายส่งขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี โครงการติดตั้งชุดตัวเก็บประจุในสถานีไฟฟ้า โครงการสายส่งเคเบิลใต้น้ำ ซึ่งข้อมูลการประเมินผลที่ได้จากการหารือจะนำไปเสนอและชี้แจงต่อรัฐสภาเพื่อทราบถึงการใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการต่างๆ นอกจากนี้ในการประชุมยังได้นำเสนอความคิดเห็นจากหน่วยงานภายนอกถึงโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าของ PEA สำหรับนำไปปรับปรุงพัฒนาโครงการทั้งหมดที่ดำเนินการอยู่แล้วและโครงการที่กำลังจะดำเนินงานให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศครับ การร่วมประชุมหารือของทั้งสองหน่วยงานในครั้งนี้นะครับจะทำให้ทราบถึงความคืบหน้ารวมไปถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆในการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมกับนำข้อมูลที่ได้นะครับเสนอกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพต่อไปครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ